สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาปลดล็อกนะครับ เครื่องรุ่นเก่าหน่อยนะครับ Oppo F9 นะครับ ติดล็อกรหัสหน้าจอนะครับ ตัวนี้นี่ถ้าเป็นแต่ก่อนเราต้องทำ test point นะครับ ก็คือต้องแกะเครื่องจำนี่เอง แต่ตอนนี้เรามีโปรแกรม Unlock Tool นะครับ ที่จะสามารถปลดผ่านระบบ Meta Mode ได้นะครับ ทำให้เราไม่ต้องแกะเครื่องนะครับ ก็สะดวกง่ายขึ้นนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ ผมเลือกที่ Oppo นะครับ หารุ่นที่เราจะปลดนะครับ ตัวนี้เป็น F9 นะครับ F9 F7 F9 โอเค นะครับ ดูหัวข้อตรงนี้นะครับ ต้องเป็น Meta นะครับ ถ้าปลดรหัสก็มี Save Format นะครับ ก็จะรักษาข้อมูลบางส่วนนะครับ ถ้าล้างทั้งหมดก็คือ Factory Reset เลยนะครับ อันนี้เราจะลอง Save Format ดูก่อนนะครับ
มีแต่
ปิดเครื่องให้สนิทนะครับ กดเพิ่มเสียงลดเสียงและเสียบสายนะครับ กัน detect นะครับ ก็จะบูตเครื่องนะครับ เข้าสู่ Meta Mode นะครับ ครับพอเข้า Meta Mode นะครับ ตัวเครื่องจะขึ้นอย่างนี้ครับ รีบูตแล้วนะครับ
ฟิล์มเต็มไม่มีนะประเด็นแต่รุ่นพวกนี้ไม่จำเป็นต้องติดฟิล์มเต็มหรอกเพราะว่ามันไม่ใช่จอโค้งไง มันเป็นจอเนี่ยธรรมดา ที่ต่อไอ้ฟิล์มเอ๊ะใช่เคสโอ้ยไว้ห้าพาม เอามาให้ดูหน่อย
เครื่องก็จะทำการ ยึดนะครับ ในส่วนของข้อมูล ที่เป็นรหัสล็อกนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับ ถ้าสนใจงานซ่อมนะครับ ก็ติดต่อมาได้จะคอมเมนต์หรือว่าจะเข้ามาเยี่ยมชมที่เพจ Facebook นะครับ BankPhone นะครับ จะมี ในเพจนะครับ รูปนี้ก็คือส่งข้อความเข้ามาได้เลยนะครับ อย่าไปผิดเพจนะ มีชื่อซ้ำกันเยอะนะ ครับ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ กลับมาดูที่ตัวโปรแกรมของเรากันต่อนะครับ เครื่องกำลังบูตนะครับ มาแล้ว นะครับ ทีนี้หน้าจอรู้สึกจะไม่ค่อยดีนะครับ ก็ตามสเต็ปครับ เข้าหน้าหลักเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ รหัสหน้าจอหลุดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ ขอบคุณครับ